นี่แหละครับสำหรับเภสัชกรสาวสวยดีกรีนางงามนะครับ คุณบิ๊นท์ สิรีธรนะฮะเจ้าของตำแหน่งนางสาวไทยปี 2562 ครับ แล้วก็ผู้สร้างประวัติศาสตร์สาวไทยคนแรกครับ ที่คว้ามงกุฎ Miss International 2019 ที่นอกจากความสวยแล้ว แล้วก็ความสาวที่ยังดูแล้ว โอ้โห หนุ่มๆหลงไหลนะฮะ คุณบิ๊นท์นะครับยังใช้ความรู้ที่เรียนด้านเภสัชกรมา ออกมาให้ความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ทั้งเรื่องการดูแลตัวเอง แล้วก็เกี่ยวเรื่องของความรู้นะฮะเรื่องยาเรื่องโควิด -19 อยู่เสมอนะครับล่าสุดนะฮะเจ้าตัวได้เข้าไปช่วยหมอริทนะครับเป็นคนจัดยาฮะเพื่อคัดส่งต่อให้กับผู้ป่วยโรคโควิด -19 ในโครงการหมอริทช่วยโควิดนะครับโดยเผยว่ารู้สึกดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาทำตรงนี้ครับ
บินรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆจริงๆบินเห็นโครงการพี่ฤทธิ์เนี่ยตั้งแต่ตอนที่พี่แกเริ่มตั้งโครงการเลย เราเห็นว่าโครงการนี้โมเดลอ่ะมันค่อนข้างจะเข้าถึงคนไข้ได้เยอะจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรามีวิชาชีพเภสัชติดตัว ถ้าเกิดว่าเราช่วยอะไรได้เราก็อยากช่วย ก็เลยทักหลังไมค์พี่ฤทธิ์ไปเลยค่ะว่าแบบพี่ฤทธิ์ถ้าเกิดว่ามีอะไรให้บินช่วยได้อ่ะบอกบินนะ เพราะว่าแบบบินเรียนเภสัชมา ก็แจ้งไปเผื่อพี่ฤทธิ์ไม่รู้ว่าแบบบินเป็นใครอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอผ่านไปสักประมาณ1อาทิตย์ค่ะ พี่ฤทธิ์ก็แบบเหมือนทักมาว่าตอนนี้งานมันเริ่มเยอะขึ้นค่ะ แล้วก็ยาเข้ามาเยอะมากดังนั้นเนี่ยอยากจะขอให้บินมาแบบเป็นช่วยพี่ฤทธิ์หน่อยเพราะว่าดูยาเองไม่ไหวแล้วเพราะโครงการมันใหญ่ขึ้น บินก็เลยได้มาช่วยค่ะ ซึ่ง ต้องบอกว่าการจัดการของพี่ฤทธิ์ดีมากๆนะคะ แล้วก็ยาเนี่ยถึงคนไข้เร็วมากๆค่ะ บินก็ดีใจที่ตอนนี้ทุกคนแบบช่วยกันเพื่อแบบช่วยประชาชนคนอื่นหรือช่วยคนไข้ที่ป่วยจริงๆนะคะ บินก็อยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะว่าแบบเอ้ยเราสามารถช่วยกันได้นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยโครงการของพี่ฤทธิ์เนี่ยก็มีปิดรับ ยาบางส่วนไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้คือแบบล้นมือมากๆค่ะแล้วก็แบบเต็มที่ที่วางเลยแต่ว่าเบื้องลึกเนี่ยบินอยากให้ติดตามจากพี่ฤทธิ์โดยตรงว่าพี่ฤทธิ์เขายังต้องการอะไรอีกนะคะ ก็จริงๆก็เชิญชวนเป็นโครงการอื่นก็ได้ค่ะว่าแบบถ้าเกิดมันมีโครงการอะไรที่ทำเพื่อคนไข้เหมือนกันอย่างเงี้ยเราก็ไปบริจาคก็ได้ค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ